สวัสดี Moment Racing ครับ วันนี้มาเปิดคลิปกันในห้องไม่ใช่ห้องอะไรหรือร้านอะไรที่ไหนนะ ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องประกอบเครื่องของอู่ออฟแล้วครับ Shop of Vpro หลังจากที่คลิปที่แล้ว เราทำการรื้อเครื่องเดิมออกมากันที่ผมไปเป็นลูกมือช่างตั้มเขาไม่ใช่ลูกมือเดี๋ยวไปป่วนเขามากกว่าจะทำให้งานเขาช้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตกันว่าจะเป็นขั้นตอนการทำงานของเขาขั้นตอนไหนต่อไป ตอนนี้ออฟพร้อมแล้วนี่อยู่ข้างล่างนี่รอแล้ว สวัสดีครับ นี่อะไรครับเนี่ยทำไมมันดู
ของใหม่พี่เลยก็
นี่มันเข้าคอนเซปต์รายการรถบานปลายของมิโก้เนี่ย ตอนแรกจะแค่ overhaul ไม่ใช่เหรอช่าง
ใช่
ที่คุยกันไว้คือ เดี๋ยว horn เครื่องเดิม
ใช่จริงๆก็ฮอนเครื่องเดิมแหละไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเยอะ
อ่า อ่าฮะ
แต่ดูเหมือนมันไม่เยอะนะรถมันแค่มีควันเนาะรอบสูง
อืม ก็วันนั้นหลังจากที่คลิปขึ้น dyno ออกไป ก็ยังมีน้องน้องอะไรที่เล่นอยู่ด้วยกันบอก เฮ้ยพี่ รถก็ยังไม่ได้เป็นอะไรไปหาเรื่อง up step หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเห็นจากตัวเลขแรงม้าก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร แล้วก็รอบเลิบเทคเถิกอะไรก็แบบว่าอาการยังไม่เยอะแหละ คือมันมีอาการแหละ ถ้าถ้าดูจากภายนอก แต่อาจจะดูไม่เยอะอะไร แต่พอรื้อเครื่องมาก็แอบหนักอยู่ใช่ไหมออฟอืม
ใช่ทำไมถึงหนักหนักมันหนักตรงไหนหนักตรงที่ว่าที่ผมส่งคลิปให้พี่ดูอะที่ผมใช้
อือฮึ อ่าฮะ
bore gauge วัดกระบอกอะเป็นแนว A แนว B อะคือก็เลยรู้สาเหตุเลยว่าควันอะมันมาจากไหนคือวัดปากแหวนแล้วอ่ะมันก็ยี่สิบกว่านั่นแหละอ่าจริงๆมันก็เกินเกินสเปคเกินตัวเลขไปนิดนึงสำหรับรถ standard ทั่วไปที่มันอยู่สักสิบสี่ สิบหกอะไรเงี้ยสิบแปดอะไรเงี้ยอ่ามันก็ยังสิบกว่าๆอยู่ใช่ไหมพี่แล้วเราไม่ได้ขยับลูกด้วยเรา overhaul ใหม่แต่ปรากฏว่าพอวัด bore gauge แล้วเนี่ยลูกพี่มันเจ็ดสิบห้ามิลนะเนาะอ่าเราก็ตั้ง bore gauge เจ็ดสิบห้านิดๆแล้วผมก็วัดพอวัดแล้วเนี่ยปรากฏว่าแนว A แนว B ก็คือเอาง่ายๆคือวัดเราวัดกระบอกทรงกลมอ่ะเราก็ต้องวัดเป็นแนว
อือฮึ
X กับ Y หรือไม่ก็ A B ก็ได้แล้วแต่เราจะคุ้นชินนะเนาะแต่อย่างน้อยต้องเป็นกากบาทอ่าเพื่อได้เห็นทั้งทั้งสอง
อ่าฮะอ่าฮะ คือเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของฝั่ง
ทั้งสองมุมใช่ครับเส้นผ่าศูนย์กลางทั้งสองฝั่งปรากฏว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยมันเท่านี้อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันอีกตัวเลขหนึ่งแล้วต่างกันเยอะเยอะขนาดไหนที่ผมเอาลูกสูบสวมลงไปให้ดูอะเอาลงท่านี้ลงแต่พอบิดปุ๊บชักไม่ขึ้นเลย
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ แสดงว่ามันไม่กลมแล้ว
ขนาดแกะแหวนออกด้วยนะ
อ่าฮะ
แล้วก็สวมลงไปอ่ะอืม
อันนี้คือเท่ากับเราวัดสองรอบถูกไหมตอนแรกเราวัดโดย feeler gauge ปกติตอนคืนมันนู่น
อันนั้นคือวัดปากแหวน
อ่า ก็พอรู้ตัวเลขมาหน่อยแต่พอมาเข้าเครื่องเนี่ยคือชัวร์แล้ว
ใช่วัด วัดวัดปากแหวนเนี่ยมันยี่สิบกว่าๆ
อืม
อย่างน้อยถ้าเราเบิกแหวนใหม่มาเนี่ยมันก็อาจจะอยู่สิบปลายๆซึ่งมันก็เป็นตัวเลขที่รับได้ในกรณีที่ไม่ได้ขยับไซส์ลูกถ้าขยับไซส์ลูกเนี่ยเราจะคว้านตามสเปคที่เราต้องการได้เลยเราจะเอาเป็นโรงงานเลยก็ได้ค่าโรงงานเลยก็ยังได้แต่ด้วยความที่ว่าเงื่อนไขเราคือเราไม่ได้ขยายลูกสูบ
อืมอืมอืม อืม
ไม่ได้ขยับอะไรแล้วก็ปอกมันเป็นไข่มันไม่กลมอะเนาะโดยเฉพาะตรงกลางหัวท้ายยังไม่เท่าไหร่แต่ตรงกลางเยอะมากใช่สูบสองกับสูบสาม
อืม สองสูบ อืม
บิดไม่ขึ้นอ่ะต้องกลับท่าเดิมอ่ะแนวเดิมอ่ะคือรู้เลยว่ามันไม่กลมแน่ควันมันก็ออกจาก
แต่ว่าตอนนั้นมันก็ยังทำงานของมันอยู่ได้
ใช่ใช่ควันมันก็ออกจากตรงนี้นี่แหละหลักๆเลยเพราะว่าดูอ่าวาล์วไอเสียก็ไม่ได้แฉะไกด์วาล์วไม่ได้หลวมยางซีลวาล์วก็ไม่ได้เสื่อมสภาพจนขนาดที่แบบควันต้องออก
อืม วันนั้นมีวาล์วรั่วตัวหนึ่งที่เราลื้อกัน
ใช่ ก็ประมาณนี้ สุดท้ายเลยก็เลยคุยกันไงว่าเอาเอายังไงดีพี่จะจะไปท่าไหน
<laughs> อ่าจะยังไงดีสรุปก็คือตอนนี้มันอยู่ท่าไหนครับ
ใช่ ก็ ก็ก็มาเป็นท่าที่แบบเป็นพันเจ็ดเป็นพันเจ็ดที่แบบอ่าตุกติกนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอรอรอดูแล้วกันเพราะว่าหลายๆคนก็เล่น
<laughs>
step นี้อยู่
อือฮึ
คนที่อยากเล่นก็มีคนที่ยังไม่เล่นแต่ศึกษาอยู่ก็มีเออ
แต่ว่าก็ไม่ใช่เขาเรียกอะไรไม่ใช่ของใหม่ของแคมเดียวก็คือเขาก็ทำกันทั่วบ้านทั่วเมืองไอ้ step นี้ถูกป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมก็ทำจนจนจนไม่ได้ทำแล้วพักหลังๆเพราะว่าขยับมาเล่นบล็อกอื่นแทน
อืมอืมแต่ว่า <laughs> อ่าไปพวก เคพวกอะไรอย่างนั้นใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ใช่พี่ก็ดีอ่ะก็ได้ทำให้เพราะว่าแต่ก่อนผมบ้ามาก step เนี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ซิ่งอะไรนะก็เนี่ยของพี่ตั้มก็ยังเป็นแบบพวกไส้พันเจ็ดพวกอะไรอย่างเงี้ยเสื้อพันหกไส้พันเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อือฮึ อืม อันนี้ อันนี้คือของที่กำลังจะ
ใช่ครับ
เตรียมคือประกอบไปในระดับหนึ่งแล้ว
คือคือตอนนี้ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ประกอบ
อ่าฮะ
เพราะว่าเราต้องเอาตัวเลขให้มันได้ตามที่เราคุมไว้อะเราต้องการสเปคเท่าไหร่ clearance เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับรถใช้งานกับรถแข่งก็ clearance ไม่เหมือนกันตัวเลขก็ใช้คนละแบบอ่ารถแข่งเนี่ยรื้อบ่อยเน้นลื่นอ่ารถบ้านเน้นใช้งานยาวๆใช่ไม่ต้องลื่นมากก็ได้เน้นใช้งานยาวๆได้หลายกิโลได้หลายกิโลเมตรอะไรเงี้ยหลายปีก็จะต้องปรับตัวเลขคนคนละแบบ
เน้นอึด อ่าฮะ คำว่า clearance เนี่ย
ก็ระยะห่าง
ขอขยายตรงนี้ไหมแล้วก็มันเป็น <coughs> ทุกแต่ละอู่จะต่างกันไหมตัวเลข
อืม
บอกได้ไหมอันนี้
ซ้ำกันก็เยอะใกล้เคียงกันก็เยอะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็มีค่าตั้งต้นจากโรงงานมาอยู่แล้วแล้วเราก็มาปรับใช้เอาแล้วก็จากประสบการณ์ก็อาจจะปรับหนีจากค่าโรงงานไปเป็นค่าของตัวเองที่ตัวเองทำแล้วมั่นใจนะแล้วก็มีข้อมูลเก็บมาเรื่อยๆว่าโอเคตัวเลขนี้มันได้มันผ่านอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเทคนิคทริคของแต่ละอู่ไม่เหมือนกันหรอกแต่แนวทางการทำคล้ายๆกัน
อ่าฮะ ไม่ไม่หนีกันเท่าไหร่
ใช่แต่วิธีการความละเอียดอันเนี้ยต่างกันแน่ยังไงก็ต่าง
อ่าฮะ อือฮึ มีผลกับการใช้งานไหม clearance ถ้าเกิดต่างกัน
มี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 ผลกับเรื่องความอ่าจะบอกว่าอะไรความคงทนของหน้าชาร์ปอยู่หน้าแบริ่งเนี่ยหน้าเนี้ยพี่
อือฮึ อือฮึ ตัวนี้
เนี่ยหน้าตัวชาร์ปเนี่ย ใช่ครับ นี่อันอันนี้ก็เป็นชาร์ปใหม่นะก็เบิกมาแล้วแล้วก็เช็ค clearance อกเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก้านมันยังหนาอยู่นิดนึงเดี๋ยวเอาให้ดู
อือฮึ เพราะว่าที่ถามไปถามแบบคนที่ไม่ได้เป็นช่างแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจในระบบเครื่องยนต์สักเท่าไหร่ไหนๆก็ทำเกี่ยวกับอันนี้แล้วแล้วเป็นรถตัวเองด้วยก็เลยแบบอยากจะเข้าใจระบบการทำงานของเครื่องยนต์โดยที่เราไม่ได้คิดเองอ่ะคือก่อนหน้านี้พี่อาจจะแบบดูในเน็ตมามั่งหรืออะไรมั่งแต่เราไม่ได้เห็นอุปกรณ์พวกนี้ไงเพราะมันอยู่ในเครื่องแล้วเราก็ไม่ใช่ช่างเราจะไปเห็นอะไรพวกการทำงานพวกนี้จากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างที่ถามไปอาจจะดูเป็นเรื่อง
นะฮะ ครับ
basic ของวิชาช่างยนต์เบื้องต้นอะไรงั้นแต่เออแต่ก็ขออนุญาตแล้วกันเพราะว่าอันนี้อยากจะเรียนรู้อันนี้โดยส่วนตัว
อ่าฮะ ครับ
เออจะได้เข้าใจมันโดยอย่างจริงๆโดยไม่ที่แบบบางอย่างเราอาจจะเข้าใจผิดอยู่อะไรอย่างนั้นอันนี้ต้องรบกวนออฟด้วย
นะฮะ ได้พี่
บอกเผื่อไว้ก่อน <laughs> เหมือนเหมือนออฟมารื้อวิชาช่างยนต์เบื้องต้นตอนสมัยเรียนมาแล้วก็มาสอนพี่เหมือนพี่นั่งเรียนอยู่ห้องปวช
ตอนเรียนก็ไม่ค่อยตั้งใจ
มาตั้งใจตอนทำรถเองใช่ไหม
ตอนทำงานนี่แหละ
<laughs> ตรงไหนบ้างที่มันต้อง clearance อะออฟ
ก็เนี่ยคือหน้าสัมผัสจุดที่มันหมุนทั้งหมดเลยพี่ไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ยคือ main
อือหือ
อันนี้คือก้านครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าแบริ่งก็คือตัวนี้ จุดเนี้ยก็คือชาร์ปนั่นแหละ
มัน มันเป็นเครื่องมือวัดหรือว่ามันเป็นค่าอะไร
ไม่ครับมันมัน มันเป็นเหมือนหมอนเอาไว้หนุนอะแต่ แต่ แต่แค่ว่าอันเนี้ยเหล็กกับมิเนียมมันก็ต้องมีชาร์ปเพราะว่าเนื้อวัสดุของชาร์ปเนี่ยมันถูกผลิตขึ้นมาเพื่อให้มันลื่น
อือฮึ
อ่า แล้วก็ทำร่องทำลายให้มันมีน้ำมันเครื่องวิ่งมาผ่านมาเลี้ยงไม่ให้มันไหม้ไม่ให้มันอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มันก็จะมีตัวเลขของมันว่ามันจะต้องเป็นตัวเลขแบบไหน แต่ว่ามันก็มีผลหลาย ๆ อย่างนะ น้ำมันเครื่องเบอร์น้ำมันเครื่องที่เลือกใช้อะกับตัวเลขที่เรา clearance อะมันก็ต้องเหมาะสมกันด้วย รถ เอ็น เอ รถเทอร์โบก็ใช้น้ำมันเครื่องไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เข้ามาทำอะไร
<laughs>
<laughs> เข้ามาก็ได้ไม่ต้องเข้ามาเงียบๆเข้ามาเป็นโจรเลยโอ้โห
อืม ก็ประมาณนี้ครับ แต่เบื้องแต่เบื้องต้นเนี่ยตั้ม
อ่าฮะ
clearance ไว้แล้ว เช็ค clearance ไว้หมดแล้ว ก็คืออย่างที่บอกแต่ตอนนี้รอปรับก้านอยู่ เพราะก้านมันหนาไปนิด
ก็คือต้องใช้ที่บางกว่านี้ที่เราจะเลือกใช้
ใช่ครับ เรากำลังตัดสินใจอยู่ว่าเดี๋ยวชาร์ปอันใหม่มาเนี่ย แล้วลองจะวัด clearance ดูเอาไมโครมิเตอร์วัด
อือฮึ
แล้วก็ใช้ plastigauge recheck ซ้ำอีกที จะได้รู้ว่ามันอยู่ในตัวเลขที่เราต้องการไหม แล้วก็ปรับ ยังไงต้องได้ปรับอยู่แล้วล่ะแต่ว่าถ้ามันไม่เยอะเนี่ย
อือฮึ
เราจะปรับมือเอา นั่งขัดข้อกันเอาเองนี่แหละ มันก็จะมีเทคนิคของช่างแบบว่าเก่าแก่เอามาใช้อันนี้ก็นั่งชักข้อไป
อ่าฮะ แสดงว่ามันการประกอบเครื่องที่เขาว่าต้อง clearance อะไรก่อนมันประสบการณ์มีส่วนเลย
ใช่ใช่ เพราะว่าถ้าตัวเลขไม่ได้เรานั่งปรับกันเองเนี่ย เราก็ต้องน้ำหนักมือ เราก็ต้องรู้ว่าคือหน้าสัมผัสมันกว้างอย่างเงี้ยพี่ เวลาเราชักข้อเราก็ต้องให้มันกินสม่ำเสมอ บางคนใจร้อนไปอะไรอย่างเงี้ย ชักเร็วไปน้ำหนักเยอะไปมันสึกไม่เท่ากัน มันยุบลงไปตัวเลขมันหายไปไม่เท่ากัน
อือฮึ
บางทีพอวัด plastigauge เนี่ย ตรงนี้เยอะกว่าตรงนี้กลายเป็นขวดก็มี เนี่ยไอไอสีเนี่ยเส้นสี plastigauge เนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นขวดแบบว่าปลายปลายแคบๆ ตรงนี้หนาหน่อย คือถ้ายิ่งกว้างเนี่ย คือแน่น ถ้าผมขัดข้อแล้วความกว้างของอันเนี้ยมันแคบลงอ่ะ อ่า ก็แปลว่ามันเริ่มหลวมขึ้นละ เราก็จะมีตัวนี้
อือฮึ
มันจะมีสเกลบอก มีหน่วยเป็นนิ้วกับเป็นมิล ใครจะอ่านเป็นมิลก็ได้จะอ่านเป็นนิ้วก็ได้ มันก็แล้วแต่ค่าโรงงานก็จะชิดหน่อยแน่นหน่อยอะไรเงี้ย อย่างอันนี้มันเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง อันนี้นิ้วอ่ามิล ถ้ามิลก็ส่วนใหญ่ทั่วไปก็ใช้ สามแปด ห้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ก็แล้วแต่เลือกใช้ อ่า เวลาเราทาบเนี่ยเราก็ทาบดูอย่างนี้เลย เราต้องการตัวเลขไหน อย่างสมมติผมต้องการ ห้าหนึ่ง เห็นไหมครับ มันยังกว้างเยอะเลย
ดูจากตรงไหนถึงตรงไหน
เนี่ยแถบสีเนี่ยพี่ ตัวเลขมันจะกำกับหน้าแถบสีของใครของมันเนี่ย ในแต่ละช่องเนี่ย
อืม
อย่างสมมติผมจะเอา สองห้า อ่ะ จุดศูนย์สองห้า สีเขียวใหญ่
อือฮึ
เห็นไหมครับ มันก็จะขาดอีกนิดเดียว อย่างเงี้ยคือแน่นไปผมก็ต้องขัดข้อออก
อืม
ให้มันหลวมขึ้นอีกนิด แต่ก็ต้องคุมระยะ
อ๋อ
ใช่ครับหรือเราจะเอาไวแล้วก็ส่งลงกลึงปรับเลยแต่เราก็ต้องมาเช็คอยู่ดี
ซึ่งถ้าเราไม่ทำการตัวเลขต่างๆเนี้ยเพราะในเมื่อเครื่องมันมาแบบนี้เรารื้อออกมาแล้วเราประกอบกลับไปเลยได้ไหม
เอ่อเราต้องวัดอยู่ดีนะผมว่านะเพราะว่าผมไม่เคยทำวิธีนั้นเหมือนกันแต่ถามว่าทำได้ไหมได้ในกรณีที่เรารื้อเครื่องมาแล้วชาร์ปมันเป็นชาร์ปโรงงานมันจะมีสีแดงเหลืองเขียวช็อกอะไรอย่างเงี้ยน้ำตาลดำอะไรอย่างเงี้ยในกรณีที่เป็นสีอย่างมดสีเขียวสีเหลืองเราก็เบิกมาตรงสีเดิมของมันใช่แล้วเราก็ใส่วิ่งได้เลย
อือฮึ อ่าฮะ ทำได้ อือฮึ
อ่าแต่ว่าเอาจริงคือมันจะไม่ไม่ละเอียดเท่ากับว่าเราวัดเองเพราะว่าพวกเนี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นสีตรงใช่ป่ะแต่ว่าเวลาที่มันใช้งานไปแล้วใช่ไหมพี่สมมติว่าสีเนี่ยเหลืองเขียวใช้งานไปแล้วสี่ปีนะแล้วเราเบิกสีเดิมมาใส่เนี่ยมันก็มีโอกาสผิดเพี้ยนเพราะว่าอันนี้ของใหม่ของใหม่แต่นี่คือของเก่าไง
อืม
เนี่ยอย่างที่ผมบอกชาร์ปถึงแม้เราจะเบิกสีเดิมมานะครับได้ของใหม่แล้วด้านหลังชาร์ปมันไม่สึกหรอกแต่สิ่งที่มันจะสึกก็คือเนี่ยข้อเหวี่ยงนะครับ
อืม อืม
ถึงแม้เนื้อตัวนี้มันจะอ่อนกว่าก็เหอะแต่ยังไงมันหมุนอะมันก็ต้องมีเนื้อหายไปบ้างหรือเป็นรอยเป็นเส้นบ้างเวลาที่เราขัดเราลูบเก็บเส้นอะเนื้อมันก็จะหายไปผมก็เลยอยากแนะนำว่าเช็คตัวเลขทุกครั้งดีกว่า
ดีกว่า
ใช่ครับอย่างน้อยเรามีตัวเลขอ้างอิงทุกครั้งอย่างอย่างผมประกอบเครื่องทุกตัวเนี่ยผมจะมีชีตตัวชีตเนี่ยเอาไว้ให้ช่างกรอกเลยนะใครประกอบเครื่องก็ต้องมีชีตกรอกชีตเพราะฉะนั้นเครื่องที่ส่งออกไปทุกตัวเนี่ยเราจะมีตัวเลขสามารถดูย้อนหลังได้หมดเดี๋ยวผมเอาให้ดู
อือฮึ ว่าเรา clearance
ว่าเราทำตัวไหนจุดไหนเราวัดยังไงใช่ระยะห่างปากแหวนระยะห่างข้างก้านพอใส่ไปอย่างเงี้ยปกติมันจะมีแก๊ปตรงนี้ครับเรามีแมนนวลดูบวกกับประสบการณ์เข้าไปด้วยแล้วเราก็มาพลิกแพลงเอาแล้วแต่ความเหมาะสม
ตัวไหนไปบ้าง อือฮึ ซึ่งแต่ละเครื่อง <coughs> ตัวเลขก็จะต่างกัน
ใช่ครับพี่
ทั้งๆที่เป็นสมมุติว่าเป็นตระกูลดีเหมือนกันแบบนี้
ใช่ครับ
คือเรียกว่าไม่ได้เป็น pattern หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองอะไรขนาดนั้นก็แล้วแต่
ไม่ไม่ไม่พี่เราจะพลิกแพลงตามหน้างาน
ก็เลยจะเป็นเคส by เคสเลยว่าเครื่องตัวนี้สภาพแบบนี้อะไรยังไงอืมแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่พี่
step ที่ลูกค้าจะทำด้วย
ใช่
อืมเฮ้ยไม่ง่ายว่ะ
ไม่ง่ายพี่
<laughs> ไม่ง่ายว่ะฟังดูเหมือนง่ายนะแบบเออ
แค่เนี้ยพี่
หรือมาแล้วก็ประกอบกับ
มีตำรา
อะไรอย่างนั้นเฮ้ยเหมือนเข้าห้องเรียนจริงๆเลยว่ะ <laughs> นี่ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าเขามีแบบนี้
เนี่ย ไม่ไม่ใช่ว่าดูไม่ได้ว่าทำไม่เป็นแล้วต้องดูนะแต่คือบางสิ่งบางอย่างเราจำไม่ได้ทั้งหมดหรอกพี่
ต่อให้เขาเรียกว่าชินแค่ไหนจะเป็นงานที่เจออยู่ทุกวัน
ใช่คนเรามันไม่ใช่ใช่บางทีสมองสมองมันเบลอร์ไง
คาดเคลื่อนกันได้ อ๋อ
นอนพักผ่อนไม่พออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อนี่คือเป็นอันนี้ของไม่รู้ว่าที่อื่นเขาทำแบบนี้หรือเปล่าแต่ที่นี่ทำแบบนี้
ใช่ครับพี่ใช่พี่
ถูกป่ะ เนี่ยอ๋อนี่แยกไว้เลยว่าเป็น
คือบางที่เขาก็ทำแหละพี่
อืม
เราก็ปรับแต่ก่อนผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันตอนหลังๆก็คุยกับช่างแล้วก็พยายามให้ช่างปรับปรับไปด้วยปรับตัวเองคืออาจจะเพิ่มขั้นตอนการทำงานขึ้นมาหน่อยแต่ว่ามันได้ความละเอียดมากขึ้นไงเปิดดูได้เลยเนี่ยโมปั๊ม สี่สิบห้าทำยังไงต้องแต่งรูน้ำมันอย่างแบบไหนซึ่งจริงๆเราก็ทำอยู่แล้วล่ะแต่แค่ว่าให้มันมีเป็นเนี่ยมันนวลเปิดดูได้
อือฮึ เผื่อวันดีคืนดีสมองเลือเลือนจำอะไรไม่ได้ขึ้นมา <laughs> อยู่ๆแบบต่อให้เป็นแบบทำอยู่ประจำก็เหอะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เหมือนเป็นการเตือนความจำเราด้วย
เนี่ยเกียร์
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งรู้วะเนี่ย
เห็นไหม
ว่าเขา ไอ้นี่กันแบบนี้
นี่เห็นไหมพี่มีทุกอย่างอ่ะ
อืม หมดเลย
ทำไม่เป็นทำตามนี้ทำเป็นอ่ะ
<laughs> โอ้โหตายแล้วนี่เขาอยู่ๆเราจะมาศึกษาวันสองวันไม่ได้เลยไม่
เห็นไหมพี่ มีตัวเลขการ
ไม่มีทาง
มีตัวเลข clearance หมดนะ standard เท่าไหร่เขาบอกหมดเลย
อือหือ อืม
เห็นไหมละเอียดยิบ
เออจริงว่ะ
อ่า
คืออย่างที่เราที่ผมถามเมื่อกี้เลยคือมันขึ้นอยู่กับใครจะทำแบบไหนแล้วก็ประสบการณ์ส่วนหนึ่ง
ก็เนี่ยอย่างเครื่องพี่ตั้มเนี่ยก็ดู manual นี้ได้เลย ดี ห้า ดี หก ดี เจ็ด
ในนี้มันมีอะไรบ้าง
ก็นี่ผมเปิดให้ดูเลยดีกว่านี่มีเล่มต่อด้วยนะ
โอ้โหเล่มเดียวไม่พอ
เห็นไหม ใช่นี่เปิดมาเราได้เห็นหมดทุกอย่างของเครื่องยนต์
อันนี้คือจาก Honda เองเหรอหรือว่ามีคนทำขึ้นมา
ก็ของของ Honda นั่นแหละพี่เพราะว่ามันคือสเปคของมันเลยมันมันมันคือ
อืม อ่าฮะ
manual ของมันอ่ะเอ่อ
อ่าฮะ
service manual อ่ะอ่า
อ๋อ
ก็เนี่ยมันก็จะเห็นหมดเลยข้อเหวี่ยงประกับเสื้อสูบอ่างน้ำมันเครื่อง
อันนี้เขาทำไว้เพื่อให้ช่างโดยเฉพาะ
ก็ ใช่ใช่ใช่
ไว้ให้ดูกัน
ใช่ครับมันก็จะบอกตัวเลขหมดเลยนะว่าน็อตตัวไหนขันกี่นิวตัน
อืม อือหือ
กี่ฟุตปอนด์บอกหมดเลย
อืม
เพราะว่าน็อตพวกนี้เราจะขันเกินแรงไม่ได้นะ
อ่าฮะ
บางคนอาจจะไม่ได้ขันตาม manual กะน้ำหนักเอาซึ่งมันไม่ได้มีผลเสียในทันทีไงแต่มันจะมีผลเสียกับคนที่มารื้อทีหลังบางทีขันเกินแรงอ่ะแล้วพอตอนมารื้อเนี่ยน็อตมันขาดไงพอขันเกินแรงปุ๊บมันมีความเครียดของน็อตน็อตมันมีค่า
อ่า ตอน
strength อยู่
อ่าฮะไอ้คำที่ว่าขันปอนขันปอนอะไรนั่นคือตามตัวเลขพวกนี้
ใช่ ใช่พี่เนี่ยน็อตพวกนี้ขนาด diameter โตเท่าไหร่มันรับแรงบิดได้เท่าไหร่แรงบิดก็คือเนี่ยแรงขัน torque เนี่ยบางทีถ้าเราบิดเยอะเกินปุ๊บเนี่ยมันบิดใช่ไหมพอเราคลายออกปุ๊บมันเหมือนกับเราหักลวดอะพี่หักไปหักมามันก็จะหักง่ายใช่ป่ะ
อืม อ่าฮะ
หลายๆทีอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันอารมณ์เดียวกัน
ไม่ได้สักแต่ว่าจะขันให้มันแน่นๆอะไรอย่างนั้น
ไม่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 
ทุกอย่างมีตัวเลขหมด
ใช่พี่
แล้วก็ตัวเลขที่อ้างอิงจริงๆอ๋อ
อ่ะดู ดูได้เลยคนที่เล่นแคมเดี่ยวเนี่ยจะชอบขันน็อตฝาวาล์วอ่ะขาดขาดคาใช้ตัวทีดึงหูดึง
อือฮึ อืม
ออกแรงดึงกระจุยกระจายเลยก็เนี่ยดูจริงๆแล้วเนี่ยน็อต เอ็ม หก เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยเขาขันแค่เจ็ดฟุตปอนด์เองหรือสิบนิวตันเมตรเนี่ยออกแรงนิดเดียวเพราะมันมียาง
บางทีอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยมันไม่อยู่อะไรอย่างนั้นเดี๋ยวจะคลายหรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหม
อ่า ใช่ ใช่ใช่บางทีขันแน่นจนมันขาดอ่ะ
อ่าฮะ อืม
หรือไม่ก็ประกับตัวเนี้ยแตกอ่ะ
อืม
เนี่ยประกับตัวนี้นี่นี่เนี่ยมันจะมีรูสำหรับใส่ฝาครอบวาล์วเนี่ย
อืม
ขันจนร้าวอ่ะซึ่งแต่ก่อนผมก็เคยพลาดมาหมดแล้วแต่เราพยายามหาวิธีเพื่อไม่ให้มันพลาดเพราะพลาดแล้วมันเสียเวลาไงพี่เนี่ย
อ่าฮะ อืม เออว่ะ
พวกเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยมันก็จะบอกหมด
อันนี้มันก็จะเข้ากับคำถามที่ผมถามไปตอนแรกว่า clearance คืออะไรตัวเลขมาจากไหนจริงๆมันมีแบบนี้อยู่อ่าฮะอืม
ครับ มีครับแล้วเราก็มาปรับใช้เอา
อ่าฮะโอเค
นี่มันสอนหมดเลยนะรถเนี่ยนะฝาสูบเป็นยังไง
อือฮึ
เนี่ยสอนแม้กระทั่งแนวทางวิธีการการวัดเนี่ยวัดเป็น
อือฮึ
x y แนวนี้แนวนี้บอกหมดเลย Service Maintenance บทวงบทวาล์ว
ครับ หมดเลยนี่
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเรื่อง clearance
นี่แสดงว่าเป็นคู่มืออย่างดีเลยเนี่ย
ใช่พี่คือถ้ามีมีตัวนี้เนี่ยถ้าคือจบเลยดีกว่า
ครอบคลุม
ใช่พี่
เรื่องเครื่องยนต์เลย
ใช่
อันนี้คือเราทำ Honda มันเราเลยต้องเอาพวกนี้ของ Honda มาแต่จริงมันคือ
มียี่ห้ออื่นก็มีครับพี่
เครื่องยนต์ทั่วไปมันก็ต้องเป็นแบบนี้หมด
ใช่
ใช้คำว่าเครื่องยนต์แบบโดยโดยทั่วไป
ใช่พี่
ก็ต้องหลักการเดียวกันหมดแต่นี่มันแค่ลง detail เฉพาะรุ่น
พี่จำได้ไหมต้นคลิปที่ผมบอก plastic gauge ที่ผมวัดใน
อือฮึ
manual เขาก็มี เนี่ยใน manual เขาก็มี อ่า แล้วมันก็จะบอกค่า connecting rod standard new
อือฮึ
อ่า นะครับ ตัวเลขเท่าไหร่ ยี่สิบถึงสามสิบแปด service limit service limit ก็คือถ้าไม่เกินก็ได้ แล้วเราก็มาเลือกใช้เอา
โอเค ผมว่าผมพอจะเห็นภาพแล้วหมายถึงว่าแบบ
ประมาณนี้
การประกอบเครื่องกับคำถามที่อยู่ในหัวว่าอะไรมันคืออะไรอะไรอย่างนั้นอะ
แล้ว ใช่ แล้วก็นี่ อันนี้ก็คือแบบฟอร์มที่ผมเอาไว้คุมสเปค ช่างเวลาประกอบเครื่อง อ่ะดูตัวนี้ละกัน อันนี้เป็นเครื่อง K เนี่ยอย่างนี้เครื่อง K ก็ประมาณนี้เนี่ย มันจะมีบอก Top Ring Second Ring ไม่ว่าจะเครื่องอะไรก็มีหมด อ่ะเดี๋ยวดูอันนี้
สมมติว่าอ่ะถ้าตั้มมาประกอบตั้มก็จะต้องกรอกตัวเลขนี้ไว้ให้
ใช่ อันเนี้ย วี ยี่สิบ ของลูกค้าอย่างเงี้ย
อือฮึ
มีหมดเลย เดี๋ยวเอาฟอร์มไอ้นี่ก็ได้
คืออะไรก็ทำอะไรต้องมีตัวเลขไว้ก่อน
ใช่พี่ เพราะว่าเวลาที่เราส่งงานไปแล้วเนี่ย เราก็จะมีข้อมูลตรงนี้เก็บไว้เวลาเครื่องลูกค้ามีปัญหาเราต้องดูแลอยู่แล้วไง
อือฮึ อ่าฮะ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้มี
รู้ว่าเราทำอะไรไปอืม
มีตัวเลขอ้างอิงใช่ว่าเราทำอะไรไปเครื่องตัวนี้เรา clearance ไปยังไง เนี่ยอย่างฟอร์มเนี้ยมันก็จะมีวันที่ประกอบ
มันคงไม่ไหวมานั่งจำหรอกนะเพราะเราโอ้โหรถเป็นกี่คันนะ
ใช่รถมันเยอะพี่ ใช่ วันที่ประกอบ ช่างที่ประกอบใครประกอบ
อืม
รหัสเครื่องอะไร รุ่นรถ ทะเบียน สเปคในเครื่อง เป็นยังไง camshaft เดิม standard ซิ่ง ขนาดลูกสูบ ก้านสูบอะไร ยี่ห้อชาร์ฟที่ใช้
อืม
เชื้อเพลิงที่ใช้ สำคัญกับการทำคำนวณในการประกอบเครื่อง
หมดเลย
ระยะ clearance ปากแหวนเนี่ย เราก็จะมีเป็น X เป็น Y เป็น X เป็น Y แหวนหนึ่ง
อ่าฮะ
แหวนสอง อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เนี่ยเนี่ยระยะ clearance ชาร์ฟหก ชาร์ฟก้านกันลุน กันลุน ชาร์ฟก้าน ระยะห่างก้านสูบเนี่ยเบ้าฝาเหลือเท่าไหร่ ติ่งฝา ฝาสูบมันจะมีติ่งของมัน
หมดเลยนี่หว่า
อ่ะมีข้างหลังอีก เยอะอยู่ ระยะลูกเสมอเสื้อ อ่าเพราะเครื่อง
อือฮึ
modify จะชอบปาดลูกเสมอเสื้อ เอ็น เอ อ่ะ
อ่าฮะ
บางทีลูกค้ามาเป็น standard เราก็จะวัดเก็บไว้ เราก็จะเราก็จะดูว่าสูบหนึ่งสูบสองสูบสามเป็นยังไง
อืม
ใส่หน้าบางที ลงกลึงเซ็ตเครื่องไม่ได้ระดับอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้เนี่ยติ่งเสื้อเหลือเท่าไหร่
อือฮึ
ขันประกับ cam ขันฝาสูบ ตั้ง cam เท่าไหร่ ขันประกับชาร์ปประกับชาร์ปอก วัดกำลังอัดก่อนและหลัง บางบางคันอะที่เข้ามาเนี่ย
อือฮึ
ผมจะมีการเช็คก่อนที่จะรื้ออยู่แล้วไง น้องเขาจะกรอกลงไปว่าก่อนรื้อประกอบว่าฮอนกำลังอัดเท่าไหร่
อ่าฮะ เหมือนที่เราทำกันตอนรถผมตอนนั้น
ใช่ใช่ใช่แล้วหลังทำอ่ะมันมันเท่าไหร่
อืมก็คือคลิปที่แล้วอืม
แล้วก็จะมีเรื่องชั่งน้ำหนักรวมลูกสูบสลักก้านด้วย เพื่อที่เราจะได้มาเฉลี่ย weight ในเครื่อง ว่าเราจะเอาน้ำหนักชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้อยู่ตรงไหน อยู่ที่เทคนิคของเราละ แล้วก็ระยะ clearance ปั๊มน้ำมันเครื่องอันนี้ต้องเช็คสำคัญ แรงดันตกชาร์ปก็ละลายเครื่องก็พัง พวกนี้ผมวัดเองไงผมก็เขียนเขียนเขียนไว้ เพราะเดี๋ยวสุดท้ายน้องก็ต้องไปขี่ใส่คอม ข้อมูลตัวนี้มันจะไม่ได้อยู่แค่ในกระดาษ มันจะอยู่ในคอมด้วย
เพื่อเป็นข้อมูลของคือทางของอู่ออฟเองอันนี้เขาเรียกว่าเป็นระบบการทำงานของที่นี่
ใช่ครับเอาไปปรับใช้กันได้ครับ
อืม
ไม่หวง
อ่าฮะที่อื่นเป็นไงไม่รู้แหละแล้วผมก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่าที่นี่ก็ทำกันแบบนี้ก็
ก็โดยรวมประมาณนี้
มันก็แล้วแต่อู่นะอันนี้เราไม่ได้แบบบอกว่าที่อื่นต้องเป็นแบบนี้แต่พอดีอ่ะผมให้ทางนี้ทำก็มาแชร์
ใช่
ระบบการทำงานของที่นี่เขากัน
ถ้าพี่เครื่องถ้าถ้าพี่ตั้มไม่ได้มาทำเครื่องพี่ตั้มก็ไม่รู้หรอกว่าผมทำงาน
ใช่ใช่ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าพี่คิดอาจจะแค่คิดคิดแบบคนที่ไม่ได้ทำงานอยู่ตรงเนี้ยมันก็แค่เอามาใส่ใส่ใส่ประกอบตามในอันนี้อยู่ตรงไหนมันก็เหมือนที่เราเลือกเขาอยู่แล้วอันนี้ก็แค่ประกอบกับเดิมผมอาจจะคิดแค่นั้นโดยที่ไม่ได้อยู่ในมุมคนทำเนี่ยพอมาของตัวเองแล้วก็เออเห็นว่าแบบเออเขาก็ทำกันแบบนี้แต่ที่อื่นเป็นไงเราเราไม่รู้นะเราไม่ได้บอกว่าที่ไหนดีไม่ดีหรืออะไรอย่างนั้นนะอันนี้แค่เราบอกว่าที่นี่เป็นอย่างนี้เฉยๆอะไรอย่างนั้น
ใช่ ใช่พี่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับเพราะทุกตัวผมก็ทำอย่างนี้หมดอืม
อืม โอเค งั้นเรากลับมาสู่ของเราบ้างตอนนี้ที่ตั้งอยู่ตรงหน้านี่คืออยู่กระบวนการไหนแล้วครับ
อันนี้อันนี้เป็นเสื้อพันหกของพี่ตั้ม แล้วก็ชาร์ปเนี่ยเบิกมาหมดแล้วเพียงแต่ว่าชาร์ปก้านต้องปรับครับ
อ่าฮะ
ก็เลยเดี๋ยวรอชาร์ปก้านครับ แล้วก็จะมาเช็คตัวเลขทีนึง
อืม
หลังจากที่ตัวเลขได้แล้วเนี่ย ปรับข้อปรับอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็จะส่งข้อไป balance ผมยังไม่ balance ผมปรับตัวเลขให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่ามันนิดเดียวก็เอาอะเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราค่อยส่งไป balance กลับมามันก็จะได้ค่า balance ของมันที่เราหยิบใส่เข้าไปในเครื่องเลย ส่วนตัวเสื้อสูบเนี่ย เดี๋ยวพอทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ข้อไป balance เสื้อไปลงกลึงพอเสร็จจากลงกลึงกลับมาก็จะเช็คตัวเลขทีหนึ่งแล้วก็ประกอบ
เอาไปทำอะไรบ้าง อืม
ส่วนพวกนี้ก็ยิงน้ำมาเรียบร้อยแล้ว คอยดีตัวหายากใช่ไหม
อ่าฮะอันนี้ก็คอยดีไปอันนี้ก็อ่างไปยิงน้ำมาอันนู้น
ใช่ครับ อ่าน้ำมันเครื่องใช่พวกปั๊มน้ำมันเครื่อง
พวกนี้ตรงนู้นก็เสื้อเกียร์ไปยิงมาใหม่
เกียร์เนี่ยของเดิมพี่ตั้มเขาเป็นเกียร์แช่หิมะ
เกียร์เชียงกงไง
อ่า
ที่เปลี่ยนกันตอนนั้นก็คือเกียร์ลูกเดิมแหละตอนเนี้ยไปไปยิงน้ำออกมาให้มันเป็นผิวแบบนี้
ใช่ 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 อยากรู้ว่าผิวเดิมเป็นยังไงก็ไปดูใน
<laughs> ตอนคลิปเก่าๆตอนตอนตอนที่เปลี่ยนเกียร์
ช่องพี่ตั้ม ใช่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 
หรือว่าตอนรื้อก็น่าจะเห็นอยู่แหละตอนคลิปไปแล้วที่รื้อเกียร์ก็เห็นอยู่เออ
ใช่ครับ ก็นี้ก็รื้อข้างในเดี๋ยวต้องล้างอีกรอบหนึ่ง
แต่ว่าตัวเกียร์อะไรก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเป็นเกียร์
ไม่ครับ
เอส สี่สิบ ที่เราเปลี่ยนกันตอนนั้นเหมือนเดิม
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็รื้อออกมาหมดนะครับ เหลือแต่ตูดหัวหมูตูดเกียร์ครับ
อ่าฮะ
ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามสเต็ปโมเมนตัมด้วยพันเจ็ด
จากตอนแรกจะอะไรอะแค่พันห้า overhaul เราใช้คำว่าไหนๆก็รื้อแล้วใช้ยาวๆทีเดียวเพราะคงไม่รื้อออกมาทำบ่อยๆแต่เดี๋ยวว่ากันแหละเพราะอย่างที่บอกตั้งแต่คลิปตอนที่ไปขึ้น
ใช่
dyno แล้วว่ายังไม่ได้คิดมาเหมือนกันว่าผมจะไปท่าไหนเนี่ยก็ต้องมาปรึกษากับคนทำมาก่อนว่าจะไปไหนดีแล้วพอเรามารื้อแล้วเราเห็นอาการเราเห็นอะไรของมันแล้วก็เลยแบบเออเราจะได้แบบตัดสินใจถูกว่าจะไปท่าไหนซึ่งตอนนี้เราตัดสินใจไปหมดแล้วแต่เดี๋ยวก็รอดูกันแล้วกันว่าจะออกมาประมาณไหนโหวันนี้นี่แอบได้ความรู้ไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ รอดู รอดูว่าจะทันหรือเปล่า Honda Face
<laughs> ในระหว่างที่เราทำอยู่นะฮะบอกเลยว่าที่นี่เขามีโปรเจกต์สองงานที่ต้องทำกันอยู่
ใช่
ไม่รู้ตอนนี้คลิปที่เราถ่ายอยู่ไม่รู้จะไปออนตอนไหนเนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนั้นอาจจะไปวิ่งหมดแล้วก็ได้
ก็เดี๋ยวให้ดูด้านใน
และก่อนจะไปชมคลิปกันต่อนะครับ ขออนุญาตแวะขายของแป๊บหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เสื้อ Moment Racing นะครับ เสื้อยืดลายใหม่นะครับ มี สอง สี สีดำและสีขาวนะครับผมสกรีนหน้าหลังตรงด้านหน้านี่มีกระเป๋าด้วยนะครับผม ถ้าใครสนใจสั่งซื้อก็ทักมาในเพจกันได้นะครับ ตัวละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รวมส่งแล้วก็มีสติกเกอร์แถมฟรีเช่นเคยนะครับผม ส่วนลายเก่าสีดำสกรีนเหลืองก็ยังพอมีอยู่นะครับ ยังไงก็ลองทักมาสอบถามกันได้ ใครชอบแบบไหนลายไหนก็สั่งกันมาได้เลยจ้า ถือว่าเป็นการสนับสนุนกันแล้วกันเนาะ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกท่านที่อุดหนุนกันนะครับผม ขอบคุณครับ
ก็เนี่ยอันนี้เป็นท่อนล่างใหม่พี่ตั้มเป็นพันหกแล้วเดี๋ยวมาใช้กับพันเจ็ดใช้กับไส้ในพันเจ็ด
เอามาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแหละหรือออกมาเช็คดู
เนี่ย ก็เนี่ย ใช่ครับอันนี้ชับ
ความเรียบร้อย
ชับใหม่หมดแล้วนี่ clearance ไว้แล้วด้วยเนี่ยให้ดูเลยเนี่ย
อ่าถามแบบในมุมมองช่างไอ้ของแบบนี้มันบอกกันได้ไหม
บอกกันได้ไหมเหรอจริงๆแล้วถ้าบอกก็บอกได้นะ
มันเป็นความลับของอู่ไหม
จริงๆแล้วมันเป็นสูตรเหมือนสูตรทำน้ำก๋วยเตี๋ยวอะหรือสูตรน้ำจิ้มอะแหละมันก็คือโน้ตฮาวของใครของมันนั่นแหละ
อ่าฮะ เอาไปปรับใช้กันเอง
ใช่
เหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแม่งก็น้ำตกเป็นร้อยล้าน
ใช่ ใช่ใช่อย่างที่ผมบอกไปอะว่าแล้วแต่จะใช้ตัวเลขจะสามแปดจะห้าหนึ่งจะสองห้าแล้วแต่เลือกใช้ใช่แต่อันนี้ผมให้ดูสีได้แต่ผมไม่บอกหรอกว่าตัวเลขอะไร
อืมอืม <laughs>
ไปเดากันเอาเอง
อันนี้มันอยู่ในคำว่าตุกติกไหม
ไม่ตุกติกหรอก
ไม่ตุกติก
ใช่
เพราะอันนี้มันแค่ประกอบเครื่อง
ใช่
ไอ้ส่วนที่จะอยู่ทำให้แรงไม่แรงมันจะอยู่อีกอีกอีกส่วนหนึ่ง
ในเรื่องของกำลังอัดที่เราคำนวณที่เราต้องการให้มันได้ตามเป้าแล้วกำลังอัดประมาณนี้คือแคมอะไรมันมีผลหมดลูกสูบหลบวาล์วหลบมากไปหลบน้อยไปก็หม่งก็นั่งหลบมากไปกำลังอัดก็หายอะไรเงี้ยมันมันละเอียดมากพี่แม้แต่กระทั่งหัวเทียนที่ใช้
อืม
รูปทรงเป็นยังไงมันมีผลกับกำลังอัดหมดนะนั่นแหละ เอ็น เอ อ่ะพี่นั่นแหละ
งั้นถามแบบตัดตอนไปเลยที่บอกว่าออฟทำมาส่วนใหญ่จะหมกมุ่นอยู่กับพวกแคมเดี่ยวนี้เอาว่าออฟมีสูตรหรือยังสูตรที่ทำเครื่องนี้
มีครับสูตรผมก็ได้มาจาก วีโปร แหละ
ถ้ากลับตอบได้ว่าตอนนี้หลังจากทำมาคือถ้าในตระกูลแคมเดี่ยวออฟมีสูตรที่จะทำอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับ
มีอยู่ในหัวหมดแล้ว
ใช่ครับเอางี้อยากอยากได้กี่ม้าบอกมาเลยเราจะได้ <laughs> สมมุติว่าลูกค้าผมอยากโมแคมเดี่ยวครับผมจะถามกลับไปเลยว่าอยากได้กี่ม้าพอลูกค้าบอกแรงม้าเสร็จปุ๊บผมจะถามไปอีกคำถามหนึ่งว่าตั้งงบเท่าไหร่ถ้างบมัน
อืม
balance กันโอเคเปิด job แต่ถ้างบมันไม่
อืม
balance กับความต้องการลูกค้าอาจจะต้องปรับ
ลด step มาเออ
ใช่อาจจะต้องปรับลงมาหรืออาจจะแบบใจเย็นให้เงินมันงอกอีกนิดอะไรเงี้ย
อืมอืม
อ่าประมาณนั้นเพราะว่ามันไม่มีทางหรอกเราจะมาวาดวิมานในอากาศว่ามันได้อะ
อืมอืมอืม
โดยการลดสเปคเพื่อให้มันอยู่ในตัวเงินอ่ะมันไม่ได้เพราะว่าของพวกนี้มันต้องเลือกใช้ด้วย
อืม แต่ก็ตอบได้เลยว่าประสบการณ์ด้วยจากอะไรด้วยคือคิดว่าตัวเองน่าจะ
พังพังมาเยอะ
<laughs>
ใช่แต่ส่วนใหญ่จะลดตัวเองไงเอารถตัวเองพังก่อนตั้งแต่สมัยเริ่มเล่นแคมเดียวอ่ะพี่
อ่าฮะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นสูตรของทางเขานะ
ใช่แต่ผม
ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะเออ
ใช่ใช่ใช่แต่สูตรที่ได้มาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดจากการลองเองด้วยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทั้งหมดมันต้องมีครูอยู่แล้วพี่
เออ อืม อ่าฮะมีแนวทางแล้วเราก็มาต่อยอดของเราเองมาให้เป็นทางของเรา
ใช่ ใช่แต่ยังไงต้องมีครู
อ่าฮะ
ไม่งั้นไม่ได้วิชาหรอก
จาก วี Pro
ใช่ครับ
โอเค
หลักๆหลักๆเลย
หลักๆหลัก
จากจากที่อื่นก็มีครับเพราะว่าพี่ๆบางที่ที่เขาทำอู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
ๆอือฮึ อืม
คนที่เขาแบบรักเราอ่ารู้สึกดีกับเราหรือแบบไม่ได้มีอคติกับเราอย่างเงี้ยเวลาเรามีปัญหาอะไรเราก็ถามพี่เขาได้คือช่วยเหลือกันนะพี่บางทีแบบ
ก็แชร์กัน อืม
เรามีพี่เขาหาเราก็ให้ไปใช้เราก็ไม่ได้แบบว่ามองทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดไงมันก็เลยแบบเกิดเกิดการแบบเขาเรียกว่ามนุษยสัมพันธ์ที่มันที่มันดีใช่ป่ะ
อ่า อ่าอ่า มีพวกดีกว่ามีศัตรูอ่า
นั่นแหละเออมีพวกเอออารมณ์แบบนั้นนะพี่
อ่าคือคือถามว่ารถอะแข่งกันแต่ว่าเราแข่งแค่รถข้างนอกเราก็มาแชร์ข้อมูลกัน
ใช่ ใช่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 ประมาณนั้นพี่ผมจะประมาณนี้แหละเพราะว่าถูกสอนมาอย่างนั้นด้วยแหละ
อะไรอย่างนั้น อืม มีพวกดีกว่านะ
ใช่ค
<laughs> ไม่ใช่ไปืแข่งแล้วก็ไม่เอาใครเลยอะไรอย่างนั้น
อ ใช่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 พี่คือแต่ก่อนพอเริ่มทำอู่ปุ๊บอะเราเริ่มไปแข่งอะพวกพี่นุ่นกับพี่เบิร์ดอะเขาจะบอกบอกประจำเลยว่ามึงมึงไปสนามอะทำยังไงก็ได้ให้มึงเดินเข้าได้ทุกเต็นท์
อืม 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 อ่าอันนี้ผมเห็นด้วยนะ
ใช่ ใช่
อืม
ทำไงก็ได้ให้เดินเข้าได้ทุกเต็นท์แล้วเวลาเรามีปัญหาอะไรอะมันจะมีแต่คนอยากช่วย
เราพูดถึงเรื่องนี้อันนี้ขอเพิ่มไปแล้วกันเห็นเคสตัวอย่างล่าสุดคนน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละคนก็ support เราเยอะกำลังใจทั้งๆที่บางคนเป็นคู่แข่งโดยตรงกับเราเลยในรุ่นการแข่งขัน
ใช่พี่ คือเวลาแข่งมันก็คือแข่งพี่
ก็คือแข่งก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คือเราเราแข่งแค่รถแต่ข้างนอกสนามเรื่องความเป็นมนุษย์เราไม่ได้แข่งกันเราคือเราคือ
ใช่ ใช่ ใช่
พวกอะไรอย่างนั้น
อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือหลายๆคนอ่ะถ้าไปเจอทีมผมที่สนามอ่ะหลายๆหลายๆอู่ก็จะค่อนข้างที่จะแบบรู้แหละเพราะว่าเวลาผมไปแข่งเงี้ยถึงแม้ผมจะเป็นรุ่นแข่งไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่ผมพยายามคุยกำกับกำกับกับช่างเลยนะว่า
อืมอืม อืม
บางอย่างเราไม่ได้ใช้แต่เราไปขนไปเลย
เผื่อเรา
เพื่อมาหยิบยืมกัน
<laughs> เผื่อคนนู้นคนนี้ขาดอะไรนู่นซึ่งมันมีเสมอแหละในในการแข่งขัน
ใช่ผมเอาไปหมดอ่ะตู้ชงตู้เชื่อมหินจงหินเจียบางทีเราไม่ได้ใช้หรอกแต่เผื่อไงเผื่อ
อืม อืมอืม เผื่อเต็นท์อื่นเขาต้องการ
ใช่เพราะว่าเราไปสนามเนี่ยเราต้องอยากไปแข่ง
อืม
ถูกไหมพี่ทีมอื่นก็เหมือนกันแม่งบางทีแม่งหินเจียตัวเดียวเนี่ยถ้าไม่มีไม่ได้แข่งอ่ะก็เอาไปเผื่อหมดแหละ
อืม ก็อย่างที่ออฟบอกเมื่อกี้ขอยกเคสตัวอย่างเมื่อกี้หลังจากที่น้องนัทเกิด
อืมเข้าเข้ากำแพง
อุบัติเหตุไป ก็วันนั้น <coughs> ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะพี่อ๋อเป็นคนขับรถไปให้ผมก็เพิ่งรู้เมื่อเช้า
<laughs> เออใช่ก็ผมเพิ่งเพิ่งรู้เมื่อวานตอนคืนเหมือนกันน้องรุ่นน้องบอก
เนี่ยซึ่งเออ ซึ่งถามว่าเขาก็ไปซ้อมหน้ายาวของเขาซึ่งถ้าเกิดเป็นคนที่เขาสมมุติว่าไม่ได้ถูกกันเขาก็ไม่มีสิทธิ์จะไปช่วยก็ได้หรอกปะเออ
ใช่แบบเอ้ยไม่ใช่เรื่องของกูอะไรอย่างเงี้ย
เออเพื่อเรื่องของกูเขาอย่างนั้นก็ได้แต่ด้วยความที่เราเอออย่างที่ออบอกเมื่อกี้เรามีมิตรไว้ดีกว่าเราอืม
คือใช่คือคือผมจะพยายามบอกทุกคนในทีมไงว่า
อืม
ทำตัวให้มันน่ารักอ่ะ
เขาได้ทุกเต็นท์อย่างเมื่อกี้คือประโยคเรื่องจริงนะที่ที่ออพูดเออเออ
อืมใช่ใช่ไม่ต้องดึงเลยหน้า <laughs> ไม่รู้จะดึงทำไมใช่ไหมอ่า
เออใช้คำเนี้ยถ้าทุกเต็นท์มันเป็นแบบนี้ก็น่าจะดีบรรยากาศในการแข่งมันน่าจะดีนะ
ใช่พี่
แต่ก็แล้วแต่คนเราพูดไม่ได้หรอกบางคนก็ต่างคนก็ร้อยพ่อพันแม่แต่ว่าที่นี่เป็นแบบนี้แล้วกัน
ใช่ ใช่ครับ
เออนี่เขาแชร์ ส่วนตัวเลยเนี่ยจริงๆไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เราประกอบเครื่องเลยเนี่ยคุยไปคุยมาเพลินเท่ากับวันนี้เราก็อัปเดตได้เท่านี้ก็ต้องรอส่งไปลงกลึงไปอะไรอย่างที่ออฟบอกเอาข้อไป
<laughs> ครับ ครับ
balance อะไรพวกนั้นอือฮึ
ใช่ครับก็เดี๋ยวเปิดปีหน้าปีหน้ามาก็ฝากคันนี้ด้วยโมเมนตัมพันห้าเอ
รถใช้งานผมรถผมรถขี่เที่ยวนี่ผมรอ Street Rock Fest อยู่เนี่ยผมจะขี่ไปเชียงใหม่เนี่ย
ไปได้พี่เนี่ยไปเลยมีอะไรก็โทรมากัน
<laughs> เฮ้ยเอาให้ไปได้ดิปะโถ
ไปได
ส้บายใช่ปะ
เอาเกิดไปแล้วจานจ่ายพี่เสียทำไงผมไม่ได้เปลี่ยนพี่นะใช่ป่ะ
<laughs> เอออันนั้นมันก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเออ
แต่ไม่เป็นไรหรอกโมเมนตัมคนรู้จักทั่วโลกอยู่
โอ้โหคนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้าน
ก็ยังดียังมีคนรัก
<laughs> ก็เอาแค่หลักร้อยนั้นไว้ไง ส่วนหลักล้านก็ช่างมันโอเคนี่ก็มาอัปเดตให้ดูประมาณนี้นะครับอันนี้คือของที่จะใช้ภายในเครื่องของผม
<laughs> ครับ
โอเค
อันนี้ของใหม่ของใหม่แต่นี่คือของเก่าไงพี่
อ่าฮะ
เดี๋ยวลุง
ว่าไงครับ
ลุงถ่ายงานอยู่
<laughs>
ใช่พี่
พอเราจับบ่อยๆเครื่องบ่อยๆ
เนาะ
เอามาเอามาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยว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 
<laughs>
อ่า
เดี๋ยวหลานกลัวไม่เป็นไรเข้ามาได้
เดี๋ยวนะพี่ตั้มแป๊บนึง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย